แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ต้องจับตาที่ดูเหมือนว่าดุเดือดมากกว่าเห็นจะเป็นทางสมเด็จฮุนเซนแล้วก็อดีตนายกทักษิณชินวัตรนะคะ เพราะว่าสมเด็จฮุนเซนมีการโพสต์ข้อความแฉอดีตนายกทักษิณถึงเรื่องการเมืองในอดีตนะคือข้อความร่ายยาวเนี่ยคือข้อความตรงถึงอดีตนายกทักษิณเลยนะคะบอกว่านี่จะให้พูดเนี่ยนะ3 ชั่วโมงก็ไม่หมดนะเรื่องของอดีตนายกเนี่ยนะคะมีทั้งเรื่องว่ากล่าวหาไทยเป็นแหล่งฉ้อโกงออนไลน์ค้ายาเสพติดแล้วก็ฟอกเงินด้วยแล้วก็ยังอ้างว่านายทักษิณเนี่ยนะเคยส่งเอกสารลับในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ไปให้ด้วยนะคะเรื่องนี้ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ค่ะบอกว่า ยังจะเชื่ออีกหรือว่าเขาหวังดีกับประเทศไทยและสิ่งที่กล่าวอ้างมานั้นฟังขึ้นหรือไม่ค่ะ
คุณยังเชื่อฮุนเซนอยู่เหรอ ก็พูดอะไรโพสต์ข้อความมาเสร็จถึงวันรุ่งขึ้นบอกไม่ใช่ไปให้80คน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดคุณยังเชื่อแล้วเขา มีความหวังดีต่อประเทศหรือเปล่า ก็ต้องคิดนะครับไม่ใช่ว่าพอเขาพูดอะไรมาเราก็มาตื่นเต้นแล้วก็ไปหวั่นไหวกับสิ่งที่เขาพูดต้องดูว่าคนที่พูดมีเครดิตแค่ไหน
เป็นการให้สัมภาษณ์แบบสั้นๆแต่ชัดเจนนะคะว่าสิ่งที่สมเด็จฮุนเซนอ้างมานั้นฟังขึ้นหรือไม่แล้วก็มีหลักฐานอะไรหรือเปล่านะที่พูดออกมาแบบนั้นนะคะขณะที่สื่อท้องถิ่นของกัมพูชารายงานว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตประกาศว่ากัมพูชาจะยอมเปิดจุดผ่านแดนกัมพูชากับไทยอีกครั้งแต่มีข้อแม้3ประการดังนี้คือ 1. ไทยต้องประกาศเรื่องการเปิดพรมแดนฝ่ายเดียวและยืนยันว่าจะไม่กลับมาปิดโดยฝ่ายเดียวอีก 2. ต้องเปิดจุดผ่านแดนทุกจุดโดยไม่มีข้อยกเว้นและ 3. การเปิดจุดผ่านแดนต้องเป็นไปตามเวลาเดิมนั่นก็คือ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตยังบอกว่าจุดผ่านแดนถูกทางการไทยสั่งปิดฝ่ายเดียวดังนั้นถ้าจะเปิดไทยแค่จัดการเปิดมันและไม่จำเป็นต้องมีการเจรจาหรือต่อรองอะไรระหว่าง2ประเทศโดยมีเงื่อนไข3ประการที่ไทยต้องทำตามด้านพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยแถลงผลการประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่า
สวัสดีครับก็ขอต้อนรับพี่น้อง เพียง 1 สัปดาห์ในช่วงวันที่ 6ถึง 12 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
สถานการณ์ในพื้นที่โดยรวมสงบเรียบร้อยค่ะไทยยังคงมีความ
มีจำนวนนักท่อง Policy allowing foreign workers to apply for work permits
เข้มงวดในการผ่าน แดน และ งดเว้นด้านมนุษยธรรม
along with the required
โดยไม่มีการปิดด่านพรมแดนใดๆค่ะ
เรื่องมาตรการ ช่วยเหลือประชาชน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ